ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุทัยธานี เป็นสถานศึกษา สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ จัดการศึกษาสำหรับคนพิการนอกระบบและตามอัธยาศัย ในรูปแบบการให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม เตรียมความพร้อมสนับสนุนสิ่งอำนวยความสะดวก สื่อบริการ และความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษา เมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม พุทธศักราช 2543 กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศจัดตั้งศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุทัยธานี โดยตั้งอยู่เลขที่ 399 หมู่ 3 ตำบลน้ำซึม อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี บริหารงานโดยนางจันทนาพระทรัพย์ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุทัยธานี และนางสาวสุจินดามานคอง รองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุทัยธานี วิสัยทัศน์ สถานศึกษาปลอดภัย ใช้เทคโนโลยีในการบริหาร บริการด้วยความเชี่ยวชาญ สู่มาตรฐานอย่างยั่งยืน เอกลักษณ์ สถานศึกษาปลอดภัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม อัตลักษณ์ ทักษะชีวิตดี มีพัฒนาการสมวัย สีประจำศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุทัยธานี สีม่วงขาว ต้นไม้ประจำศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุทัยธานี ต้นสุพรรณิกา ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุทัยธานี บริหารงานโดยใช้หลักการบริหาร Five Good Model ประกอบด้วย Good G Guide Heart หัวใจนำทาง สร้างโอกาสทางการศึกษาให้เด็กพิการ ให้ความสำคัญกับผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ เพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้ได้รับการพัฒนาอย่างทั่วถึง เพื่อให้เป็นคนดี คนเก่ง และคนมีคุณภาพ มีความพร้อมทั้งกาย ใจ สติปัญญา มีพัฒนาการที่ดีรอบด้าน และมีสุขภาวะที่ดีในทุกช่วงวัย มีจิตสาธารณะ รับผิดชอบต่อสังคมและผู้อื่น Good E Equal ความเท่าเทียมความเสมอภาค ยึดหลักความเป็นธรรม โดยมีมาตรการช่วยเหลือคนด้อยโอกาส คนทุพพลภาพ เพื่อความเสมอภาค ทุกคนมีสิทธิเสมอกันในการรับการศึกษาขั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่า 12 ปี ผู้พิการมีสิทธิได้รับความช่วยเหลือ Good E Empirical เห็นผลเชิงประจักษ์ สถานศึกษามีผลงานเชิงประจักษ์ เป็นที่ยอมรับและได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางจากผู้เกี่ยวข้องหรือจากหน่วยงานอื่นๆ Good N Network การสร้างเครือข่ายในการพัฒนาขับเคลื่อนในการทำงาน โดยมีผู้ปกครอง ชุมชน หรือองค์กรภายนอกให้เข้ามามีบทบาทในการช่วยเหลือ สนับสนุนการศึกษาของผู้เรียน และพัฒนาสถานศึกษาให้มีความปลอดภัย Good S Sufficiency ความพอเพียง ปลูกฝังครูและนักเรียนให้ปฏิบัติตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ยึดหลักพออยู่ พอกิน พอใช้ ยึดความประหยัด ตัดทอนค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิต ในการดำเนินชีวิตแบบทางสายกลาง โดยตั้งอยู่บนหลัก3ประการคือ ความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกันที่ดี ในการจัดการศึกษา ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุทัยธานี มีการจัดการศึกษาให้กับนักเรียน 3 รูปแบบดังนี้ 1. รับบริการแบบไปกลับ 2. รับบริการที่หน่วยบริการ 3. รับบริการตามบ้าน หน่วยบริการประจำอำเภอจำนวน 6 หน่วยบริการดังนี้ 1. หน่วยบริการหนองฉาง 2. หน่วยบริการลานสัก 3. หน่วยบริการห้วยคด 4. หน่วยบริการสว่างอารมณ์ 5. หน่วยบริการทับทัน และ 6 หน่วยบริการบ้านไร่ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุทัยธานี มีการจัดการชั้นเรียน โดยแบ่งตามระดับความสามารถของนักเรียน และมีแนวทางการให้บริการทางการศึกษา และกระบวนการให้บริการดังนี้ 1. สอบถามข้อมูลส่วนตัวนักเรียน ข้อมูลผู้ปกครอง และประเมินความสามารถพื้นฐานของนักเรียน โดยงานทะเบียนนักเรียน นักสหวิชาชีพ และครูการศึกษาพิเศษ 2. นักเรียนจะได้รับการปรับพฤติกรรมในห้องเรียนแรกรับ หรือหน่วยบริการประจำอำเภอ และผู้ปกครองเข้าร่วมประชุมจัดทำแผนการศึกษาเฉพาะบุคคล IEP 3. นักเรียนจะได้รับการส่งต่อไปยังห้องเรียนที่เหมาะสมกับศักยภาพ ทั้งภายในศูนย์หรือหน่วยบริการประจำอำเภอ 4. ครูผู้รับผิดชอบนักเรียนจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรสถานศึกษา และมีเทคนิคการสอนดังนี้ การปรับพฤติกรรม EDY ให้นักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษระดับรุนแรง การใช้ระบบกล่องงาน Workbox System สำหรับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษระดับน้อยถึงปานกลาง และให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพในชุมชน CBR สำหรับนักเรียนที่รับบริการตามบ้าน และประเมินผลการจัดการศึกษาโดยครูผู้รับผิดชอบนักเรียนจำนวน 2 รูปแบบดังนี้ 1. พัฒนาศักยภาพต่อที่ศูนย์ 2. ส่งต่อสู่ระดับการศึกษาที่สูงขึ้น การส่งต่อนักเรียนมีความพร้อมเข้าศึกษาต่อในระดับการศึกษาที่สูงขึ้น จะมีกระบวนการดังนี้ 1. ประเมินความสามารถพื้นฐาน 2. ส่งต่อนักเรียนไปสถานศึกษาที่เหมาะสมได้แก่ ศูนย์เด็กเล็ก โรงเรียนเรียนรวม โรงเรียนเฉพาะความพิการ 3. ติดตามนักเรียนที่รับการส่งต่อ โดยงานเชื่อมต่อ ส่งต่อ งานทะเบียนนักเรียน นักสหวิชาชีพ และครูผู้รับผิดชอบนักเรียน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุทัยธานี ได้จัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรทั้งหมด 8 กิจกรรม เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนแต่ละบุคคลได้อย่างรอบด้าน ประกอบไปด้วย กิจกรรมกายภาพบำบัด กิจกรรมบำบัด กิจกรรมฝึกพูด กิจกรรมดนตรี กิจกรรมศิลปะ กิจกรรมพละ กิจกรรมคอมพิวเตอร์ และกิจกรรมแพทย์แผนไทย และมีกิจกรรมส่งเสริมทักษะทางสังคม 5 กิจกรรม เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ร่วมกิจกรรมกับผู้อื่น และส่งเสริมให้มีคุณธรรม จริยธรรม สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ประกอบไปด้วย กิจกรรมเคลื่อนไหว กิจกรรมศิลปะ กิจกรรมออกกำลังกาย กิจกรรมคุณธรรม จริยธรรม และเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมการละเล่นไทย ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุทัยธานี ได้รับการสนับสนุนจากเครือข่ายชุมชน ทั้งจากภาครัฐและภาคเอกชน ที่ร่วมกันจัดการศึกษา และพัฒนาคุณภาพชีวิตนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ซึ่งศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุทัยธานี ได้เห็นความสำคัญของการพัฒนาศักยภาพนักเรียน พัฒนาศักยภาพครูและสถานศึกษา ในการจัดการศึกษาให้กับเด็กพิเศษในจังหวัดอุทัยธานีได้อย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพต่อไป